มีชาวต่างชาติเขาสงสัยว่าเอ๊ะมันจริงแค่ไหนนะที่ว่าคนไทยชิลๆสบายๆไม่เครียด เขาบอกว่าบ่อยครั้งเลยนะที่ได้ยินคนโม้เรื่องไปเที่ยวเมืองไทยแล้วมันดูเหมือนเป็นสวงสวรรค์เมื่อเทียบกับประเทศตะวันตกของพวกเขา คนไทยนะเป็นคนดีเป็นมิตรมากค่าครองชีพก็ดีกว่าเยอะก็แน่นอนล่ะถ้าใช้มาตรฐานเงินเดือนจากตะวันตกเขาบอก คนทั่วไปก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเครียดเรื่องงานทุกคนนะตื่นตัวนานขึ้นเพื่อที่จะไปสนุกตอนเย็นข้างนอกข้างนู่นนี่นั่นไปทั่ว ก็เคยสงสัยว่าไอ้ที่เขาพูดกันมาเนี่ยมันจริงแค่ไหน นักท่องเที่ยวพวกนี้มองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่าแล้วก็ดูเหมือนจะผ่อนคลายกว่าเดิมก็เลยรู้สึกว่ามันดีก็เลยคิดไปเองอะไรแบบนั้นไหมหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงถ้าเกิดว่าไปเทียบกับชีวิตแบบ หนูแฮมสเตอร์ที่มันวิ่งวนไปวนมาอยู่ในวงล้อแบบที่หลายคนเจอในประเทศตะวันตก เขาบอกต่อว่าก็คือมันก็ไม่ยากนะที่จะรู้สึกดีกับตัวเองและก็ผ่อนคลายเมื่อคุณห่างไกลจากปัญหาทั้งหมดมาแล้วแต่มันก็เป็นแค่การมาเที่ยวแค่ช่วงเวลาสั้นๆก็เลยสงสัยว่าแล้วคนไทยน่ะมองชีวิตประจำวันของตัวเองยังไงเมื่อเทียบกับชีวิตในตะวันตก เพราะว่าชาวตะวันตกเขารู้สึกว่ามาไทยแล้วมีความสุขใช่ไหมชิลๆแล้วคนไทยน่ะมองยังไง ประมาณว่าให้เพื่อนๆมองชีวิตในประจำวันของตัวเองแล้วก็ไปเทียบกับชีวิตในฝั่งตะวันตกที่เรามองเขาอยู่นะเรารู้สึกว่าเราดีกว่าไหม คือแม้แต่ชีวิตของฝรั่งที่อยู่สบายๆด้วยเงินเดือนที่นู่นน่ะพอเข้ามาทำงานในไทยมันก็ไม่ยากเลยที่จะรู้สึกดีกับตัวเองและไม่เครียด แล้วถ้าเป็นคนไทยที่รายได้เฉลี่ยเท่านี้ล่ะจะรู้สึกยังไงเขาก็สงสัยเรื่องนี้ก็เลยสงสัยให้ชิลจริงเปล่าเนี่ยคนไทยมีความสุขจริงเปล่า เหมือนกับจะสื่อเป็นนัยๆว่าเฮ้ยชาวต่างชาติที่คุณมีความสุขในประเทศไทยน่ะนั่นเพราะคุณมีตังค์ใช่ไหมล่ะ ลองมาอยู่ในมุมมองของประเทศไทยสิคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแบบนี้ เพื่อนๆคิดว่าไง ผมก็เคยสงสัยเหมือนกันนะเพราะว่ามีชาวต่างชาติบางคนก็มาใช้ชีวิตแบบยากจนในประเทศไทยแต่ว่า ก็เป็นความยากจนแบบที่เขารู้อยู่แล้วว่าเขามีตังค์อยู่เยอะไงแค่อยากทำตัวจนเฉยๆถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเขาก็มีตังค์ แต่ก็มีหลายคนอยู่เหมือนกันนะที่เป็นคนจนมาแต่แรกเลยเพราะว่าเขาถึงขั้นยอมขายทรัพย์สินอะไรไปหมดเลยนะเพื่อเอามาสร้างบ้านในประเทศไทยถึงขั้นนั้นก็มี คนแรกเขาบอกว่า เฮ้ยมุมมองมันแปลกๆไปหน่อยนะคือผมก็เป็นชาวต่างชาติอยู่มา5 ปีแล้ว แต่งงานกับภรรยาคนไทยแล้วครอบครัวภรรยานะจนมากเพื่อนๆของเธอก็จน มุมมองก็เลยจะมาแบบระดับของคนจนนะ ใช่เลยพวกเขาก็ยังชิวๆไม่เครียดคืออาจจะเป็นเหมือนท้อแท้สิ้นหวังไหมก็อาจจะไม่ใช่ เหมือนกับว่าถึงแม้คุณจะจนนะ แต่ถ้าอยู่ในเมืองไทยนะมันจะมีชีวิตดีๆที่แฝงอยู่ จะเครียดเรื่องงานทำไมล่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีทางก้าวหน้าก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้น ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์แบบชิลๆไม่ต้องคิดอะไรมาก ถ้าเกิดว่ามันเกินตัว มันก็สรุปได้นะครับว่าไม่เป็นไรนี่ละมั้ง คนต่อมาบอกว่าก็น่าจะชิลจริงๆนะขอพูดถึงข้อดีอย่างหนึ่งของที่นี่ อย่างแรกก็คือค่าเช่าไม่ได้แพงอะไรมาก อย่างที่สองเขาไม่ได้ซ้ำเติมคนที่ไม่มีอะไรเลย คือถ้าเกิดว่าหมดตัวในไทยนะก็ยังพอตั้งตัวใหม่ได้ง่ายๆ คนไทยเขาไม่ได้รังเกียจไม่ได้เหยียบกัน สมมติว่าคุณไม่มีอะไรเลยไปเก็บผักมาขายข้างทาง เอาเงินมาซื้อหม้อซื้อบะหมี่แล้วก็ทำซุปขาย ตอนสิ้นอาทิตย์เนี่ยก็มีเงินจ่ายค่าห้องแล้ว ลองทำแบบนั้นที่อารากอนหรือว่าที่ไหนก็ไม่รู้สิ โดนเล่นงาน 15 กระทงแถมยังเป็นภาระสังคมอีก ไม่ต้องพูดถึงเรื่องหาเงินให้พอจ่ายค่าเช่าเลย มีคนมาตอบกลับบอกเออจริงนะ อันนี้ในอเมริกานะบ่อยครั้งเลยที่ต้องพร้อมที่จะทิ้งศีลธรรมไว้ข้างหลัง ทำงานหัวปั่นแล้วก็ต้องเอาเปรียบต้องหลอกลวงต้องเหยียบคนอื่นถ้าเกิดว่าจากจะไปให้ถึงฝัน มือนี่ตะกุยตะกายแย่งชิงกันเต็มไปหมดเลย ฝันกลางวันเลยว่าสักวันหนึ่งถ้าได้ย้ายไปอยู่ในไทยนะ จะเปิดกิจการเล็กๆทำงานกับคนท้องถิ่น คนต่อมาบอกว่าเคยได้ยินคำว่าสบายๆบ่อยสุดก็คือตอนที่อ่านความเห็นของคนที่มาเที่ยวในประเทศไทยนี่แหละ ชีวิตประจำวันของคนไทยก็เหมือนแค่เป็นไงบ้างสบายดีไหมคุยกันอะไรแบบนี้ มันก็เหมือนกับคำว่าอโลฮา ส่วนใหญ่ก็ทักทายแล้วก็ได้ยินเรื่องจิตวิญญาณอโลฮาในฮาวายแล้วฝรั่งก็ทำท่าเช็คกันเต็มไปหมด สำหรับผมนะครอบครัวฝั่งไทยของผมที่ฐานะไม่ค่อยจะดีนักหมายถึงครอบครัวของภรรยามั้ง เขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตสุขสบายอะไรนักหนาแถมมีเรื่องให้ต้องเสียนู่นเสียนี่เสียนั่นเยอะแยะก็เลยเป็นแนวคิดแบบว่าช่างมันเถอะอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่พวกเขาคิดแต่ถ้าสำหรับผมนะผมว่าผมเครียดกว่าตอนที่อยู่อเมริกาเยอะเลย แต่กลับกันชีวิตที่นี่มันชิลกว่าเยอะ อ่ะคือยังไง อยู่ที่นี่เครียดกว่าตอนอยู่อเมริกาแต่ว่าชิลกว่าเอ๊ะมันไปด้วยกันได้ด้วยเหรอเครียดแต่ชิลอาจจะไปด้วยกันได้นะ ยกตัวอย่างไม่ออกเลยเครียดแต่ชิล ทีนี้คนต่อมาเขาบอกว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวคือผมได้อยู่ไทยมาได้16ปีแล้วนอกจากนี้ก็ยังเคยไปใช้ชีวิตในอินโดในจีนแล้วก็เขมรด้วยนะไปลาวกับพม่าก็ไปมาแล้วแล้วก็ประเทศอื่นๆอีกในเอเชียเกือบทั้งหมดไปเที่ยว ทั้งหมดนี้คือการสรุปภาพรวมที่ผมเห็นเพราะว่ามันอาจจะเป็นวิธีเดียวที่จะคุยกว้างๆอย่างเรื่องคนไทยได้คือมันก็ต้องมีข้อยกเว้นแหละ ผมว่ามันมีสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยคือความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมพุทธกับวัฒนธรรมที่ไม่ใช่พุทธเป็นเรื่องของความชิลหรือแม้แต่ความสุข คนไทยที่ผมรู้จักจริงๆนะส่วนใหญ่จะเล่าเรื่องตอนเด็กๆที่ต่างจากผมที่โตในอเมริกามากๆพวกเขาถูกสอนมาตั้งแต่เด็กเลยว่า ตัวเราเองนะไม่ได้สำคัญอะไรมากนะอย่าให้ความสำคัญกับตัวเราเองเกินไป หน้าที่ของคุณก็คือใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับคำสอนทางพระพุทธศาสนา ซึ่งแปลว่าอะไรล่ะ ก็คือการใช้ชีวิตให้มีความสุข แต่อย่าลำบากคนอื่น นี่ก็คือหนทางเดียวที่น่าจะทำให้พระเจ้าพอใจ ก็คือการทำบุญ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือการทำความดีกับคนอื่นนั่นแหละ พวกเขามักจะถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าสิ่งที่จะทำให้พระเจ้าของพวกเขาแฮปปี้ได้ก็คือการทำความดีกับคนอื่น เดี๋ยวจะยกตัวอย่างง่ายๆ2ข้อเขาบอก ข้อแรกแม้ว่าความแตกต่างพวกนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะ ตั้งแต่ผมไปลองอยู่ไทยใหม่ๆเมื่อปี 09 แต่ตอนที่ไปเขมรนี่แหละที่ทำให้ผมเข้าใจแจ่มแจ้งเลยว่าเขมรน่าตามหลังไทยในเกือบทุกเรื่องที่สามารถจับต้องได้ รายได้ต่อหัว โอกาสต่างๆ การสนับสนุนแล้วก็การบริการจากรัฐบาล ทั้งหมดนี้มันน้อยกว่าไทยมากๆ เชื่อไหมตลอด 16 ปีที่อยู่ไทยผมนะเคยโดนเรียกให้หันกลับไป เพื่อที่เขาจะบอกว่าคุณทำของหล่นอยู่ 7 ครั้ง 5 ครั้งนั้นก็คือเงินเล็กๆน้อยๆของที่หล่นออกจากกระเป๋าแบบไม่ได้ระวังนะ ผมนะเคยให้เงินแม่ค้าแถวๆสาทรไปประมาณ 1,000 บาท แต่ว่าเข้าใจผิดนะนึกว่าเป็นแบงค์ร้อย จ่ายเกิน แล้วพี่แม่ค้าก็ทิ้งร้านของตัวเองวิ่งตามผมไปครึ่งทางจนถึงไอคอนสยามเพื่อที่จะเอาเงินทอนมาให้ ทั้งๆที่ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดแท้ๆ ผมรู้เลยว่าจริงๆแล้วพี่เขาเดือดร้อนเรื่องเงินมากๆ แต่เขาก็ไม่เอาไป ในทางตรงกันข้ามตอนที่ผมไปเกาหลี ตอนที่ผมเคยอยู่จีน วัฒนธรรมที่นั่นก็สุภาพเรียบร้อย แต่น้อยครั้งนะที่จะได้เห็นรอยยิ้มหรือว่าท่าทีที่เป็นมิตร อันนี้ก็มาจากประสบการณ์ส่วนตัว ในฐานะที่ผมน่ะเป็นคนนิวยอร์กแท้ๆเลย แต่ว่าไม่ได้อยู่มาตั้งแต่ปี 74 แล้ว ก็ยังมีความรู้สึกว่าที่นั่นน่ะยังมีกำแพงอยู่ตลอดเวลา เรื่องพวกนี้มันทำให้ผมอึ้งทุกครั้งเลยที่ได้เห็น และเตือนใจว่าเราน่ะเป็นผลผลิตจากวัฒนธรรมทั้งเล็กและใหญ่มากกว่าที่เราคิด ก็เหมือนเขาจะสื่อว่าคนไทยชิลจริงไหมแล้วต่างประเทศชิลจริงไหมนี่เขาก็เปรียบเทียบมาให้เลยเพราะว่าเขาก็อยู่ที่นิวยอร์กแล้วก็ไปมาหลายประเทศ แม้แต่ในช่วงสถานการณ์โควิด เงินทองก็หายากลำบากกันไปตามๆกันแต่คนไทยเขาก็ไม่ได้คิดจะเอาเปรียบอะไรแบบนั้น ก็เลยดูแบบชิลๆไป แล้วตกลงความหมายของคำว่าชิลๆในความรู้สึกของชาวต่างชาติแต่ละคนนี่มันหมายความว่ายังไงกันนะ ชิลกับของเขาชิลกับของเรานี่มันต่างกันขนาดไหน เพราะว่าก็เห็นไหมมีคนบอกถึงแม้ว่าจะมีตังนะอยู่ในประเทศที่อาจจะร่ำรวย ถึงไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินมาก แต่มันก็ไม่ได้ชิลแต่พอมาอยู่ไทยอาจจะบางครั้งไม่ค่อยมีเงิน มันชิลกว่าถึงแม้จะเครียดเรื่องเงินบ้าง เอายังไงก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ